สวัสดีค่ะ ดิฉันอรการจิวเกียรติกับรายการพิเศษ ฉันเกิดในแผ่นดินรัชกาลที่ 9 แขกรับเชิญของเราในวันนี้ค่ะ เป็นนางเอกสาวสวยมากความสามารถ แต่ณวันนี้เธอใช้เวลาส่วนหนึ่งของชีวิตนะคะ ในการผันไปทำนา ปลูกข้าวทำการเกษตรทำไร่ แล้วก็ใช้หลักการเรื่องของความพอเพียง เรื่องของการปลูกพืชหมุนเวียน ตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมาปรับใช้ที่สำคัญเรียนรู้เรื่องของการทำการเกษตรต่างๆ ด้วยตัวเธอเองค่ะ วันนี้เราจะพูดคุยกับคุณแพนเค้ก เขมนิจ จามิกรณ์อยู่กับเราที่นี่แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ คุณแพนเค้กมี
ค่ะ
ที่ดินเป็นของตัวเองแล้วอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์มีทั้งหมดกี่ไร่คะ
ใช่ค่ะที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ 3 ไร่กว่าค่ะ
3 ไร่กว่า
คนละครึ่งกับพี่บอยพิษณุ
อ๋อคือคนละครึ่งแชร์กันใช่ไหมคะ
ใช่แชร์กันค่ะ คือเนื่องจากว่าเราไปทำโครงการหนึ่งกันมาเนี่ยค่ะ ชื่อว่าพลังคนสร้างสรรค์โลกรวมพลังตามรอยพ่อของแผ่นดิน
อันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นเลย
นั่นเป็นจุดเริ่มต้นเลย ตั้งแต่คือโครงการนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ปี 54 ที่น้ำท่วมเนี่ยค่ะ ภาคเอกชน ภาค หน่วยงานที่เคยทำงานใกล้ชิดกับพระองค์ท่านเนี่ยนะคะก็มาร่วมมือกันแล้วก็รายการเจาะใจเนี่ยมาร่วมกันทำในโครงการที่เกี่ยวกับการจัดการน้ำ
ค่ะ อืม
ก็เลยทำต่อเนื่องกันมาเนี่ยเป็นปีที่ 4 ค่ะ ก็มีการทำโคกหนองนาโมเดล มีการขุดหลุมขนมครก เพื่อที่เวลาน้ำหลากมาน้ำท่วมมาจะได้มีแอ่งเก็บน้ำเอาไว้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
จนมาเนี่ยค่ะปีที่ 4 แล้วเนี่ยเราก็เหมือนได้รวบรวมความรู้ที่เรา เรียนรู้กันมาเนี่ยนะคะ ก็ มาต่อยอดพื้นที่ของเราเองซึ่งจริงๆเราทำกันมา
อืม
2 ปีแล้วค่ะ ที่เราซื้อที่สุรินทร์เนี่ยค่ะ
ค่ะ ถามจากย้อนกลับไปก่อนหน้าที่จะมีโอกาสได้มาร่วมโครงการตอนนั้นมีโอกาสได้มาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำนาทำไร่การเกษตรไหม
ค่ะ ไม่เลยค่ะ ไม่เคยเลยคือจริงๆต้องบอกว่าเราก็เป็นเรียกว่าคนหนึ่งที่ทานข้าวปกติ แต่เราก็ไม่รู้เอ๊ะวิธีการของเขาคือยังไง
อืม
ชาวนาเขาต้องทำยังไงบ้างเกษตรกรเขาต้องทำยังไงบ้าง
อืม
จนพอมาร่วมโครงการนี้ทำให้เราเหมือนเข้าถึงมากขึ้น แล้วก็รู้ว่าเอ๊ะจริง
อืม
ๆ สิ่งที่ควรจะทำและถูกต้องมันคือยังไงอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่าเออมันเป็นอะไรที่เราอยากจะนำมาต่อยอดลองมาทำเอง
อืม
พระอาจารย์ท่านที่ร่วมด้วยในโครงการนี้เนี่ยท่านบอกว่าท่านมีที่ที่สุรินทร์แพนกับพี่บอยสนใจไหมที่จะซื้อที่ตรงนี้มาทำเป็นพื้นที่ตัวอย่าง
อืม
ให้ประชาชนในพื้นที่หรือใครที่อยากจะมาดูงานเนี่ยเขาได้เห็นว่าถ้าเราทำเป็นโคกหนองนาโมเดล เป็นพื้นที่ที่เป็นเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยค่ะ มันก็อยู่ได้นะ แล้วก็ใครๆก็สามารถไปทำได้ เราจะมีพื้นที่เล็กหรือเราจะมีพื้นที่ใหญ่เนี่ยในพื้นที่ของเราเนี่ยเราก็
อืม
เราก็พอเพียงในแบบของเราได้ด้วยเหมือนกันค่ะ
เริ่มจากการไปทำโครงการก่อนแล้วก็มีพระอาจารย์แนะนำในเรื่องของที่ดินใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะพระอาจารย์แล้วก็อาจารย์ยักษ์
ค่ะ
ซึ่งเคยทำงานใกล้ชิดกับพระองค์ท่านนะคะก็
ดรวิวัฒน์อืมค่ะ
ใช่ดร. วิวัฒน์ ศัลยกำธรค่ะท่านก็จะอาจารย์ก็จะมานำความรู้เนี่ยมาให้กับพวกเราทุกคนแล้วก็ให้กับชาวบ้านในพื้นที่ด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จะล้อไปตั้งแต่กรุงเทพสระบุรีลพบุรีเพชรบูรณ์คือ
อืม
ตลอดเส้นน้ำแม่น้ำป่าสักคือเกิดขึ้นเพราะว่าพระองค์ท่านเนี่ยทรงตรัสว่าทรงกังวลลุ่มน้ำป่าสักมากที่สุดเพราะว่าเห็นว่าเป็นลุ่มน้ำที่จัดการยากโครงการนี้เลยเกิดขึ้นแล้วก็มาลุยที่เส้นน้ำเส้นนี้ก่อนแล้วก็รณรงค์กันว่าเราจะขุดหลุมขนมครกให้ได้
อืม อืม
100,000 หลุม
อืม
ค่ะก็เนี่ยค่ะก็จะรณรงค์ก็จะมีชาวบ้านที่สนใจคนในพื้นที่ที่สนใจเข้าร่วมโครงการกับเราเนี่ยมากขึ้นมากขึ้นทุกปีค่ะ
แล้วเราก็ได้มีโอกาสลงมือทำจริงๆณโครงการนั้นด้วยตอนนั้นทำอะไรบ้างคะเล่าให้ฟังหน่อย
ลงมือทำจริงๆตอนนั้นคือเริ่มต้นจากปีแรกๆเนี่ยเราก็เหมือนเป็นคนปลายน้ำเป็นคนกรุงเทพนะคะเราก็จะช่วยดูเวลาที่ ถ้าเกิดเหตุน้ำท่วมขึ้นมาเนี่ยเราจะจัดการกันยังไงบ้าง
อืม
ก็มีการแจกถุงมีบิ๊กแบ็กมีอะไรเหมือนที่เราเคยเป็นภาพที่เราเคยเห็นกันเนี่ยพอปีที่2ขยับขึ้นมามาเรียนรู้กันว่าในเรื่องของนอกเหนือจากการที่จะพึ่งพาตนเองได้แล้วเนี่ยในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงที่เราจะทำได้เนี่ยค่ะมันมีอะไรบ้าง
อืม อืม อืม
เช่นอย่างที่บอกว่าการทำโคกหนองนาโมเดลเนี่ย
อืม
ถ้าใครที่มีพื้นที่นาสี่เหลี่ยมคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะเราเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมปกติเนี่ยมันก็อยู่ได้
อืม
แต่บางทีพอหน้าแล้งขึ้นมามันก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันคราวนี้ ทฤษฎีตรงนี้ค่ะมันก็คือว่าฝนตกเท่าไหร่เราต้องเก็บให้ได้หมด ขุดดินขึ้นมาเป็นโคกบนโคกเนี่ยค่ะสูงประมาณเมตรหนึ่งเราสามารถปลูกป่า3อย่างให้ประโยชน์4อย่าง
อืม
ตามศาสตร์ของพระราชาค่ะ
ค่ะ
ป่ากินป่าอยู่ป่าใช้ป่าร่มเย็นคือเราก็จะสามารถมีกินมีใช้คือครบถ้วนอยู่ตรงนี้ ในแอ่งน้ำเนี่ยเราก็จะมีน้ำกักเก็บพอใช้สำหรับตัวเราเองด้วยแล้วก็อาจจะคนรอบๆข้างแบ่งปันกันได้อะไรเงี้ยนะคะแล้วก็พื้นที่นาอาจจะไม่ใช่พื้นที่สี่เหลี่ยมเป๊ะตามที่เราเคยเห็นกันแต่ว่ามันก็คือสามารถจัดสรรได้แล้วก็อาจจะได้ผลที่มากกว่าปกติด้วยซ้ำไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม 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 ไม่ว่ารูปร่างที่ดินเป็นแบบไหนเราก็มีวิธีการจัดสรรให้ได้สมดุลที่สุด
ถูกต้อง ถูกต้อง ถูกต้องใช่ค่ะก็คือจัดสรรสัดส่วนอาจจะไม่ได้แบบเป๊ะอย่างที่เราเคยเห็นอย่างที่บอกแต่ว่ามันก็จะทำให้เรียกว่ามันสมดุลกัน
ค่ะ อืม อืม
มากที่สุดอะไรเงี้ยค่ะซึ่งมันก็เป็นวิถีที่เขามีมาดั้งเดิมอยู่แล้ว
อืม
เพียงแต่ว่าด้วยเวลาที่ผ่านไปด้วยทุกคนอาจจะอยากได้กำไรอยากได้พื้นที่แบบเต็มพิกัด
อืม
แต่เราอาจจะหลงลืมไปว่าวิธี ที่ควรจะให้ประโยชน์ กับข้าวมากที่สุดเนี่ยมันควรจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วสุดท้ายก็เลยตัดสินใจร่วมกับคุณบอยพิษณุใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็เลย
ซื้อที่ดิน
ซื้อที่ดินเลยค่ะก็คนละ3ประมาณ7ไร่ทั้งหมดอะค่ะก็ หั่นครึ่งกันคนละ3ไร่กว่า
อ๋อทั้งหมด 7ไร่ตอนนั้นคิดอะไรถึงแบบตัดสินใจซื้อที่ดินเลย
ใช่ค่ะ ตอนนั้นคิดว่าร่วมโครงการนี้แล้วอินมากแล้วรู้สึกว่าแบบต้องลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะรู้สึกอินที่ได้เรียนรู้ตามศาสตร์ของพระราชาแล้วก็อยากจะนำสิ่งที่ท่านทรงสอนเนี่ย
อืม
มาต่อยอดมาใช้ต่ออะไรเงี้ยค่ะไม่รู้หรอกว่ามันจะได้ผลมากหรือน้อยแต่แค่รู้สึกว่าจากโครงการนี้แล้วเนี่ยมีคนที่เขายอมเปลี่ยนแปลงแล้วมันเห็นผลจริงๆ
อืม อืม อืมทีนี้พอเราเริ่มซื้อมาแล้วอ่ะ3 ไร่ครึ่งเริ่มทำอะไรก่อนเลยคะ
ค่ะ เริ่มทำอะไรก่อนโอ้โหมันก็มีรายละเอียดเช่นว่าเราก็ต้องมีการปรับที่มีการดูแปลนอะไรเงี้ยค่ะจะมีอาจารย์โก้ท่านหนึ่งเป็นอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยเนี่ยค่ะท่านก็ จะช่วยดูว่าเราจะออกแบบยังไงดีคือ
อืม
จะทำสักหนึ่งแผนเนี่ยมันก็ต้องวางรายละเอียดพอสมควรเหมือนกันต้องวางแผนว่าต้องดูทิศทางของพื้นที่ก่อนว่า
อืม อืม
แสงลงทางไหนมีภูเขาไหมพื้นที่เราเป็นยังไงทำเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ต้องมาวางจัดสรรส่วนกันมีการถมที่อะไรเงี้ยค่ะขุดคลองอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็กว่าที่จะลงเป็นทำพื้นที่จริงๆเนี่ยก็ใช้เวลาพอสมควรเหมือนกันแล้วก็พยายามจะปลูกพืชอะไรที่มันเหมาะสมกับพื้นที่ตรงนั้นซึ่งสุรินทร์ค่อนข้างร้อนและแห้งแล้งพอสมควร
อืม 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 แห้งแล้งอืมค่ะ
ก็อาจจะต้องเป็นพืชระยะสั้นมีกล้วยมีอะไรปะปนผสมกันไปแล้วก็ต้นไม้ใหญ่ที่ตอนนี้ค่อยๆลงและมันก็จะ
อืม
ค่อยๆสูงกันไปตาม step ไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มีปลูกข้าวซึ่งก็เก็บไปแล้วเมื่อปีที่แล้วค่ะนี่จะเป็นรอบที่ 2ละสำหรับปีนี้ค่ะ
อืม ได้เริ่มซื้อที่ดินมาแล้วก็มีการปลูกพืชผักทั้งหมดในกี่ปีแล้วคะ
ปีนี้เป็นปีที่2ค่ะ
ปีที่สองแล้วก็มีผลผลิตออกมาแล้วจริงๆด้วย
ใช่ค่ะ มีผลผลิตออกมาแล้วจริงๆก็อย่างที่คราวที่แล้วไปนี่ก็คือ ได้ไปเริ่มดูพื้นที่รอบใหม่ที่จะดำนาใช่ไหมคะแล้วก็ได้เก็บกล้วยมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ไปดำนาเองบ้างไหมคะ
ได้ไปดำนาเองค่ะก็ไป
ไปทำเองด้วยเหรอ <laughs>
<laughs> จุ่ม โอ้โหนี่มันคือไม่ใช่เรื่องง่ายๆทำให้เรารู้สึกว่า ข้าวสักเม็ดกว่าที่เราจะได้กินเนี่ยมันลำบากมากเลยแล้วมันก็โอ้ควรกินข้าวให้หมดนะคะบอกตัวเองอย่างนี้เลยว่าทุกวันนี้คือควรกินข้าวให้หมดจริงๆเพราะว่ามันเราได้เห็นขั้นตอนและวิธีการทำที่ค่อนข้างโหต้องใช้แรงแบบเต็มที่จริงๆอะไรเงี้ยค่ะถึงพื้นที่เราจะไม่ได้เยอะมากแต่ว่าคนที่เขาทำเป็นอาชีพหลักจริงๆเนี่ยเราก็ต้องแบบโหมันมีคุณค่าเหลือเกินค่ะ
อืม อืม แล้วผลผลิตที่ออกมาตอนนี้เนี่ยเราเอาผลผลิตตรงนี้ไปทำยังไงต่อคะ
ค่ะ รอบแรกที่มาเนี่ยก็ มีแบบใส่แพ็คจัดสรรแล้วก็มีขายบ้างแจกบ้างอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็คือขายในงานที่รวมเกษตรกรอะไรเงี้ยนะคะว่าเป็นแบบเป็นผลผลิตของเราใช่
อืม ค่ะ ร่วมกับชาวบ้านเขาอ๋อ
ก็เป็นร่วมกับชาวบ้านแล้วเป็นเหมือนเป็นโอท็อปอะค่ะเป็นงานแบบ
ค่ะ
ใครมีฝีมือทำอะไรจาก
อืม
เขาเรียกว่าจากทำจากฝีมือจริงๆจากพืชผักสวนครัวอะไรของตัวเองกันเนี่ยค่ะก็คือเอามาขายกันตรงนั้นที่ศูนย์ของอาจารย์ยักษ์เนี่ยแหละค่ะแล้วก็กินเองด้วย
แล้วก็กินเองด้วย กินเองด้วย
<laughs> รอบแรกก็กำลังต้องปรับตัวนิดนึงแต่เดี๋ยวรอบหลังๆก็คงค่อยๆไปเพราะว่าเราเป็นเกษตรอินทรีย์แบบแท้ๆอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็จะต้องค่อยๆพัฒนากันไป
<laughs> ค่ะ อืม เวลาเราทานข้าวหรือแบบอาหารต่างๆที่มาจากฝีมือที่เราไปปลูกเองมันต่างจากที่เรากินปกติแบบยังไงเรารู้สึกยังไงบ้างอะ
ค่ะ เรารู้สึกว่าเราเห็นคุณค่ากับเขามากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะรู้สึกว่า
อืม
มันข้าวไม่ได้สวยแบบสวยมากแต่ว่ามาจากความตั้งใจจริงๆมาจาก
อืม อืม
การลงแรงจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแพนเองเรายังทำไม่ได้ยังไม่ได้ใช้ระยะเวลานานเลยแต่คนที่เขาอย่างที่บอกว่าทำเป็นอาชีพจริงๆแล้วทำให้เราอยู่อย่างต่อเนื่องจริงๆเนี่ยมันโอ้โหต้องนับถือเขาเรียกว่าความตั้งใจน้ำใจของเขาแล้วก็แบบการลงแรงของเขามากๆค่ะ
อืม เราได้เรียนรู้อะไรบ้างคะตลอด 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
คือแพนว่าเราได้นำศาสตร์ของพระราชามาใช้อะค่ะท่านให้อาวุธก
อืมั
บประชาชนท่านให้อาวุธที่จะมาต่อสู้กับความแห้งแล้งกับความยากจนคือ ท่านมีแบบแผนมาให้หมดแล้วว่าเราควรทำยังไงเพื่อเราจะอยู่อย่างมีความสุขอยู่อย่างพึ่งพาตัวเองได้อยู่ที่ว่าเราจะได้น้อมนำสิ่งนั้นนำมาใช้แล้วมาสานต่อมากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยค่ะซึ่งแพนว่า
อืม
มันเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากๆ และคือแพนเห็นได้จากตัวอย่างจากคนที่เขาเคยล้มมาแล้ว
อืม อืม
หลายๆคนพี่ๆที่ ทำด้านนี้ค่ะเกษตรกรหรือว่า ทำอาชีพหลักของตัวเองอยู่เนี่ยแต่ไม่ประสบความสำเร็จอาจจะทำในวิถีเดิมๆหรือว่ากับความเชื่ออะไรใหม่ๆก็ยังล้มลุกคลุกคลานอยู่แบบนั้นเป็นหนี้บ้างเป็นอะไรบ้าง
อืม
จนที่เขา พร้อมที่จะมาลองเปลี่ยนเป็น แบบเศรษฐกิจพอเพียงเป็นในรูปแบบนี้ดูบ้างเนี่ย
อืม
เขามีชีวิตใหม่ที่ดีขึ้นแล้วเขาก็เรียกว่าเหมือนกับในบ้านเขากลายเป็นศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงไปเลยที่มีทุกอืย่างหันหน้าหันหลังนี่คือเก็บได้หมดทุกอย่างนะคะเดี๋ยวมีส้มเดี๋ยวมีมะนาวเดี๋ยวมีอะไรอย่างเงี้ยคือ
อืม อ ม อืม อืมอืมอืม
เราก็อยู่อย่างมีความสุขอยู่แล้วคือชีวิตคงไม่ได้ต้องมีอะไรมากไปกว่านี้นอกจากพอมีพอกินพอใช้
อืม อืม
แถมแบ่งปันคนอื่นได้อีกด้วยถ้าเหลือมากเอาไปขายได้อีกด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วรายได้อย่างที่บอกว่าพืชผักสวนครัวเนี่ยได้รับรายได้วันละ2ครั้งเช้าเย็นถ้าเราขยันหน่อยเราก็ทำได้
อืม อืม อาจจะได้เยอะกว่านี้
อาจจะได้เยอะกว่านี้ด้วยซ้ำอะไรเงี้ยค่ะซึ่งมันเป็นแบบเกษตรอินทรีย์ปลอดภัย
ค่ะ
100%
อืม
เราเห็นแล้วเราก็ชื่นใจแล้วเราเห็นความสุขเห็นรอยยิ้มจากเขาที่เอ้ย วันหนึ่งถ้าเราเริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงอะค่ะ
อืม
มันก็มีอะไรดีๆให้กับชีวิตได้เราแน่นอน
อืมแล้วอย่างแพนเค้กเองเนี่ยค่ะพอได้ไปลงพื้นที่มีเรื่องของความพอเพียงเข้ามาโอเคละเรามีอาหารเรามีผักที่เรานำมาทานเองได้ด้วยแต่ว่าในส่วนของการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยมันมีส่วนที่จะเปลี่ยนแปลงให้เรา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดำเนินชีวิตเนี่ยไป
ค่ะ
ในอีกด้านหนึ่งหรือว่าไม่เหมือนจากเดิมบ้างไหมคะ
มันก็ทำให้เรามองอะไรอย่างพอมากขึ้นมั้งคะคือเราก็จะรู้ว่าอ๋อ อันนี้เดี๋ยวเราปลูกเองก็ได้หรือว่าอันนี้เดี๋ยวเราลองมาปรับแต่ไม่ใช่ว่าสิ่งที่เรียนรู้มาแพน
อืม
expert เลยหรือว่าแพนทำได้หมดอะไรเงี้ยนะคะแพนเองก็ยังต้องเรียนรู้อีกเหมือนกันก็ยังมีอีกหลายอย่างที่รู้สึกว่าเราก็อยากจะเพิ่มเติมเรียนรู้เพิ่มเติมด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่แพนว่าการนำความพอเพียงมาใช้อะไรเงี้ยแพนว่ามันก็ตอบโจทย์ได้กับทุกเรื่องที่เราจะ
อืมอืมอืม อืม
ที่เราจะทำหรือการดำเนินชีวิตของเราเช่นกันเพราะว่านั่นน่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราอยู่ได้อย่างสบายมากที่สุดอะไรเงี้ยค่ะ
ตอนแรกๆเลยที่เราไปในพื้นที่สุรินทร์แล้วเราไปทำนาเนี่ยชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกว่าไงบ้างคะเขาตกใจกันไหม
ค่ะ เขาก็ตกใจอย่างเงี้ยค่ะแรกๆเขาก็คิดว่าเอ๊ะพอเราจะมาทำนาในรูปแบบที่เป็นโคกหนองนาโมเดลแบบนี้เนี่ยคนก็จะนึกว่าเอ๊ะเราโอเคหรือเปล่าหรือว่ามันจะทำได้หรอหรือว่า
ถ่ายรายการหรือเปล่า เออ ค่ะ
มันจะเปลี่ยนแปลงจริงไหมอะไรเงี้ยค่ะมันจะช่วยให้เขาไม่ต้องแล้งได้หรออะไรเงี้ยแต่ว่าจากปีนั้นที่เราเริ่มทำอะค่ะเราเห็นการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าที่นาอื่นๆเนี่ย
อืม
แล้งหมดเลยแต่ในขณะที่ที่ของเราเนี่ยค่ะยังมีน้ำอยู่
อืม อืม อืม
แล้วน้ำของเราเนี่ยยังได้แบ่งปันให้กับแปลงอื่นๆด้วยอะไรเงี้ยค่ะซึ่งแพนกับพี่บอยเรายังบอกว่าเราภูมิใจเราชื่นใจที่อย่างน้อยเราได้ลองที่จะเริ่มต้นทำดูแล้วก็
ให้คนอื่นด้วย อืม
มันอาจจะยังไม่ได้ดีที่สุด 100% ในครั้งแรกที่เราเริ่มทำแต่มันจะค่อยๆพัฒนาขึ้นไปอะไรเงี้ยค่ะและครั้งหลังๆที่แพนได้กลับไปดูเนี่ยก็มีพี่ๆ
อืม
จากต่างจังหวัดหลายๆที่เนี่ยค่ะก็เดินทางมาดูงานที่ไร่เราเหมือนกันคือเหมือนมาเป็นพื้นที่ตัวอย่างให้คนได้เห็นว่าเราทำเป็นแปลนแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่ามันก็ได้ผลนะคือมันก็รู้สึก
ค่ะ อ๋อ เออเออเออ
คนก็อาจจะอยากมาดูว่าเราทำกันเป็นแบบไหนเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็ภูมิใจเพราะเราทำแล้วก็ได้เห็นผลจริงๆ
ใช่แล้วเราก็ได้เห็นผลจริงๆมันอาจจะยังไม่ได้แบบสามารถเก็บเกี่ยวได้เพราะมันยังเวลายังน้อยนะคะแต่อย่างน้อยมันก็เห็นภาพที่ค่อนข้างเป็นรูปธรรมมากขึ้นแต่สำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยอย่างเช่นบ้านแบบอาจจะเป็นคนเมืองหรือว่า
อืมอืมอืม อืม อืม
อยู่ต่างจังหวัดแต่พื้นที่ไม่ได้เยอะมากไม่ได้ขนาดทำไร่ทำนาได้เนี่ยการเก็บน้ำของเราเช่นถ้าไม่ต้องขุดเป็นหนองน้ำเนี่ยก็ลองใส่ตุ่มหรือว่าเก็บในแท้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถทำได้เป็นโคกของเราเหมือนกันแล้วอย่างพืชผักสวนครัวเนี่ยก็มีการ
อืม อืม
adapt ปรับเปลี่ยนเป็นแบบสวนแนวตั้งก็ได้หรือปลูกตามแนวกำแพงหรือว่า
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะตามขอบรั้วบ้านเราก็ปรับเปลี่ยนตามนั้นก็ได้อาจจะไม่ได้เยอะเท่าแบบมีพื้นที่มากแต่ว่าอย่างน้อยมันก็พอเพียงในพื้นที่ของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม เรามีโอกาสได้ไปเผยแพร่ในสิ่งที่เราทำให้กับชาวบ้านในพื้นที่อื่นๆที่เขาอาจจะยังแบบทำไม่สำเร็จไหมคะ
ค่ะ ตอนนี้ส่วนมากก็เนี่ยค่ะมีโอกาสได้มาพูดช่วงนี้เพราะเนื่องจากจริงๆเรา ทำโครงการแบบนี้เนี่ยบอกเลยว่าจริงๆ คนอาจจะนึกว่าเอ๊ะแพนไปทำโครงการอะไรหรือโครงการนี้มันจะตอบโจทย์อะไรหรือมันจะให้อะไรอะไรเงี้ยค่ะแต่เนื่องจาก
อืม
พอสิ่งนี้เป็นการที่เราได้น้อมนำศาสตร์ของพระราชามาใช้ก็จะมีคนถามว่าอะไรคือสิ่งที่เราได้ต่อยอดหรือได้จากคำสอนของพระองค์ท่านก็เลยมีโอกาสได้พูดเรื่องนี้กันบ่อยมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะเลยดูเหมือนว่าเอ๊ะแต่เราได้ลงมือทำแล้วทำมา4ปีแล้วแล้วมาต่อยอดของเราเองอีก2ปีอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นสิ่งที่ทุกวันนี้ได้พูดคุยมีคนซักถามกันมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะแต่ถ้าไปที่ไหนตรงไหนเนี่ยก็จะ
อืมค่ะ อืม
พยายามบอกกันหรือว่าสอดแทรกกันแต่ไม่ได้บอกว่าเอ้ยแพนมีทฤษฎีเป๊ะเป๊ะเป๊ะหรือว่าเราเรียนรู้ทุกอย่างอะไรเงี้ยนะคะก็ยังเป็นคนหนึ่งที่ต้องหาความรู้เพิ่มเติมด้วยเช่นกัน
อืมอืมอืม แต่อะไรที่เราเสริมได้แล้วก็ช่วยเหลือแบ่งปันกัน
ค่ะ ใช่อะไรที่เราเหมือนเราเห็นภาพมาแบบนี้แล้วมันก็เอ๊ะมันโอเคนะก็จะแบ่งปันกันจะแชร์กันแต่ว่าใครจะ
ค่ะ
คิดเห็นไปในทิศทางเดียวกันหรือว่าจะต่างกันยังไงก็อันนี้แล้วแต่แต่ละคนมากกว่าค่ะ
อืม ค่ะ วางแผนเรื่องของการทำการเกษตรตรงนี้ยังไงอีกคะ
จริงๆก็มีที่ตอนนี้พระอาจารย์วอค่ะท่านบอกว่าท่านมีพื้นที่10ไร่อยู่ที่ไร่เชิญตะวันท่านบอกว่าท่านยกให้เลย
อืม อ๋อ
ให้แพน มาทำเป็น เนี่ยค่ะเป็นโคกหนองนาโมเดลของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ค่ะ
เป็นงานใหญ่มากเหมือนกันค่ะก็เป็นอีกหนึ่งงานที่เราก็เดี๋ยวได้ร่วมมือกันทำต่อยอดไปก็คงต้องเรียนเชิญทั้งอาจารย์ยักษ์อาจารย์โก้อีกหลายๆท่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาช่วยกันลงดูพื้นที่ตรงนี้ว่าเราจะทำยังไงบ้างค่ะ
อา ซึ่งตรงนั้นก็เป็นพื้นที่ที่ประสบปัญหาอยู่ด้วยไหมคะ
จริงๆที่เชียงรายไม่ได้ประสบปัญหาซะทีเดียวค่ะแต่ว่าในพื้นที่ของพระอาจารย์เนี่ยท่านก็มีพื้นที่ค่อนข้าง
อืม
พอสมควรเหมือนกันเราก็อยากให้เป็นพื้นที่ตัวอย่างหรือทำเป็นในสิ่งที่เราเรียนรู้มาเนี่ยค่ะมาทำเป็นตรงนี้ได้ด้วยเหมือนกันได้มาปลูกข้าวท่านก็มีเป็นโรงเรียนชาวนาที่เหมือนสอนนักเรียนมาหลายรุ่นแล้วเนี่ยค่ะมีทำการเกษตรในพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างครบถ้วนอยู่เหมือนกันแต่เดี๋ยวเราจะได้นำสิ่งที่เราเรียนรู้
อืม ค่ะ
มาใช้ในพื้นที่ตรงนั้นด้วยก็เดี๋ยวต้องลองดูว่าจะเป็นยังไงบ้างค่ะ
อืม ค่ะแล้วนอกจากนี้ก็มีโครงการอื่นๆอีกไหมคะที่เราได้ทำเกี่ยวเนื่องกับพระองค์ท่านนะคะ
นอกจากนี้ถ้าเป็นโครงการอื่นๆก็อาจจะเป็นการ ตามรอยหรือว่าตามศาสตร์ของพระราชาแต่สิ่งที่เราได้อย่างได้ใช้เนี่ยโครงการนี้จะเรียกว่าเห็นผล
อืม
แบบชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องอื่นๆก็คงเป็นเรื่องของพอเพียงที่เรานำคำสอนของท่านมาหรือเรื่องของการที่เรารู้จักหน้าที่ของตัวเองซึ่งไม่ว่าจะอ่านในบทความที่ไหนหรือว่าได้ชมในจากพระราชกรณียกิจอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะรู้สึกว่าท่านค่อนข้างย้ำเรื่องนี้แล้วก็ให้ความสำคัญในการที่เรารู้จักหน้าที่ของแต่ละคนอย่างมากอะไรเงี้ยค่ะซึ่งมันก็ทำให้
อืม อืม
ไม่ว่าใครก็ตามจะยากดีมีจนจะอยู่ในสาขาอาชีพใดอะไรเงี้ยค่ะหรือแม้กระทั่งเป็นเด็กก็ตาม
อืม
ทุกคนล้วนแต่มีหน้าที่ของตัวเองด้วยกันทั้งนั้นอะไรเงี้ยถ้าเรารู้จักหน้าที่ของเราสังคมก็จะสงบสุขทุกคนก็ทำงานด้วยกันอย่างมีความสุขนะคะ
อืม อย่างภาพที่เห็นจากสื่อตอนนี้ที่แพนเค้กเห็นไม่ว่าจะเป็นพระราชกรณียกิจต่างๆนะคะความลำบากยากเข็ญที่พระองค์ท่านทำเพื่อคนไทยทุกคนเนี่ยเรามีความรู้สึกยังไงกับพระองค์ท่านบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ รู้สึกภูมิใจนะคะที่ได้เกิดบนแผ่นดินของพระองค์รู้สึก รักพระองค์มากขึ้นคือจริงๆ9วัน10วันที่ผ่านมายังได้เหมือนเราได้ทบทวนนะคะว่าสิ่งที่ ตอกย้ำในสิ่งที่เรารักพระองค์ท่านเนี่ยมันมากมายแค่ไหนแล้วก็
อืม
อยากเกิดเป็นคนในรุ่นนั้นที
อืม่
ได้เห็นพระองค์ท่านทรงงานจริงๆอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่า รุ่นของแพนเราเห็นจากพระราชกรณียกิจจากภาพซะมากกว่าจะไม่ได้เห็นเวลาที่ได้เห็นพระองค์ท่านจริงๆอะไรเงี้ยนะคะยังรู้สึกว่าถ้าเราย้อนเวลากลับไปได้เนาะอยากเป็นคนในสมัยนั้นที่ได้เห็นพระองค์ท่านจริงๆเพราะว่า
อืม อืม อืม
ท่านทำอะไรเยอะแยะมากมายในสิ่งที่เราไม่ทราบหรือบางทีคาดไม่ถึงอะไรเงี้ยค่ะตั้งแต่
อืม
ทรงพระเยาว์ จนโตขึ้นมาเนี่ยนะคะมีอะไรเยอะมากที่เหนือความคาดหมายแล้วก็ รู้สึกทำให้ประทับใจมากคือรู้สึกว่าทำไมเราไม่ได้เห็นภาพแบบนี้ก่อนหน้านี้ทำไมเราไม่เคยเห็นเลยทำไมไม่มีภาพแบบนี้ออกมาให้ประชาชนได้เห็นว่าพระองค์ท่านทรงทำอะไรเพื่
อืม อืม
อประชาชนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะยิ่งแบบโอ้โหเยอะจริงๆแล้วทรงพระปรีชาสามารถในทุกด้านรอบด้านดีกว่าเนาะทั้งด้านกีฬาทั้งด้านดนตรีใช่ไหมคะที่เรา
อืม อืม
เพลงที่เราได้ยินอยู่ทุกๆวันเรารู้สึกว่าเพราะแล้วเราก็ เป็นเพลงพระราชนิพนธ์แต่ทุกวันนี้มันเหมือนเพิ่มพูนยิ่งมีค่ามากขึ้นว่า
อืม
คือด้วยฝีพระหัตถ์ของพระองค์ท่านเองอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ในด้านวิชาการด้านอื่นๆที่เราเห็นอะไรเงี้ยพันรู้สึกว่า เราโชคดีจังที่เรา มีผู้นำที่ยิ่งใหญ่แข็งแรงแล้วก็ทรงเป็นต้นแบบให้กับประชาชนในทุกๆด้านให้ลูกทุกคนได้เลือกตามว่า อยากจะเป็นในทิศทางไหนเพราะพ่อได้ทำทุกอย่างให้ลูกได้เห็นอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่า
อืม
โชคดีที่ได้เป็น ประชาชนคนหนึ่งบนแผ่นดินของพระองค์ค่ะ
ณวันที่ทราบข่าวจากแถลงการณ์นะคะตอนนั้นน้องแพนเค้กทำอะไรแล้วก็พอทราบแล้วเนี่ยเรารู้สึกยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ช็อกไปเหมือนกันค่ะคือเราไม่เคยนึกว่า
อืม
เอ๊ะเราจะมีวันนี้อะไรเงี้ยค่ะก็ได้แต่นั่งนิ่งๆแล้วก็บีบมือตัวเองไปแล้วก็เอ๊ะมัน
อืม
ไม่จริงเนาะไม่จริงไม่จริงอะไรเงี้ยค่ะน้ำตายังไหลไม่ออกเลยเพราะว่ามันเหมือนแบบเอ๊ะมันใช่หรือไม่ใช่หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะจนพอฟัง
อืม
แถลงการอย่างเป็นทางการอะไรเงี้ยค่ะเราก็แบบ ฮะ แพนว่าด้วยความที่เรารู้สึกว่า เหมือนท่านอยู่กับประชาชนโดยตลอดเวลาเราไม่เคยนึกว่าวันหนึ่งเราจะไม่มีท่าน
อืม
พอเมื่อไม่มีจริงๆเรารู้สึกว่า โอ้มันเป็นความรู้สึกที่แปลกมากแล้วก็เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในช่วงตลอด 8-9 วันที่ผ่านมาแพนเค้กก็มีโอกาสได้เข้าไป
ค่ะ
ร่วมในบริเวณพระบรมมหาราชวังด้วยไปทำอะไรบ้างคะเล่าให้ฟังนิดนึง
ค่ะ อย่างวันแรกที่ได้ไป จริงๆไม่เคยไปแบบนี้เลยนะคะก็
อืม
เป็นความตั้งใจว่ามีพี่ๆเนี่ยชวนกันไปอะไรเงี้ยค่ะก็ไปร่วมส่งเสด็จพระองค์ท่านนะคะก็ โอ้โหคนมากมายมหาศาลนะคะหลั่งไหลกันไปทุกทิศทุกทางอะไรเงี้ยเราก็ไปในฐานะประชาชนคนหนึ่งก็ไปรอเราก็ตั้งใจว่าเราจะไปแหละคือจะใกล้จะไกลจะมองเห็นจะไม่เห็นก็ถือว่า
อืม อืม
เราได้เป็นประชาชนคนหนึ่งที่ไปส่งเสด็จพระองค์ท่านนะคะ
ซึ่งไปตั้งแต่วันที่
วันที่ 14 ค่ะก็ไปรออยู่แถวๆนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้กราบส่งเสด็จมันเป็นวินาทีที่แบบ
14 ค่ะ
เหมือนทุกคนหยุดหายใจกันไปเฮือกใหญ่ๆอะไรเงี้ยค่ะอยู่ในความนิ่งสงบแล้วก็แบบ
อืม
ทุกคนรอคอยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แบบ
อืม
คือใจเหมือนไปรวมอยู่ใน จุดในที่ที่เดียวกันอะไรเงี้ยค่ะ
เป็นหนึ่งเดียวกันหมด
เป็นหนึ่งเดียวกันหมดรู้สึกได้ถึงพลังที่แบบ เรามาเพื่อสิ่งนี้จริงๆอะไรเงี้ยค่ะเพื่อจุดมุ่งหมายเดียวกันจริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม
เป็นครั้งประวัติศาสตร์ครั้งหนึ่งเหมือนกันสำหรับประชาชนชาวไทยนะคะอีกวันหนึ่งก็ วันที่15เนี่ยได้ไปสวดมนต์ที่วัดพระราม 9 ค่ะ
อืมค่ะ
แพนว่าก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ดีมากเพราะว่า แพนว่าช่วง 2-3 วันแรกเองประชาชน เรายังทำอะไรไม่ถูกว่าเอ๊ะเราจะทำอะไรดี
อืม ทุกคนยังช็อกอยู่นะคะอืม
ใช่เอ๊ะจะซ้ายจะขวาจะจริงจะไม่จริงอะไรเงี้ยค่ะก็ที่วัดทุกที่ใกล้บ้านเนี่ยเขาก็จะมีจัดแบบสวดมนต์นั่งสมาธิแล้วก็ฟังเทศน์ฟังธรรมอะไรเงี้ยค่ะแพนว่ามันดีที่เราได้ไปในวันนั้นเพราะว่า ท่านเจ้าคุณเองท่านก็จะบอกว่าให้เราได้คิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยท่านก็เป็นเหมือนเทพที่ลงมา เหมือนสร้างสมบารมีเมื่อถึงเวลาของท่านท่านก็กลับไปอะไรอย่างเงี้ยคือทำให้เรารู้สึกว่าจริงๆท่านไม่ได้ไปไหนนะคือท่านอยู่กับเราตลอดเวลาอะไรเงี้ยท่านยังคงมองแผ่นดินของท่านอยู่ตลอดเวลาเราก็จะรู้สึกดีขึ้นรู้สึกว่าเราไม่ทุกข์มากจนเกินไปอะไรเงี้ยค่ะรู้สึกเหมือนมีทางออก
อืม อืม
ในมุมมองตรงนี้ได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ได้มาทำบุญสวดมนต์ ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ท่านนะคะแล้วก็อีกวันหนึ่งก็ไปที่สนามหลวง
ค่ะ
ก็ไปก็โอ้โหคน
เยอะมากอืม
เยอะมากค่ะเยอะมากจริงๆตอนแรกตั้งใจว่าจะ มีขนมมีน้ำอะไรไปช่วยแจกกันอะไรอย่างเงี้ยนะเผื่อว่ามีอะไรที่ขาดเหลือที่เราไปช่วยได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าไปแล้วก็ตรงนั้นค่อนข้างพร้อมอยู่ทีเดียวคือเหมือนกับทุกคนก็มาด้วยใจ
อืม
ต่างจังหวัดกรุงเทพทุกคนก็ อยากจะมาแบ่งปันกันอยากจะมาทำถวายพระองค์ท่านอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คนค่อนข้างเยอะก็ไปรอแล้วได้ไปกราบตรงขอบกำแพงอะค่ะ
ค่ะ อืม
ไปกราบตรงนั้นแล้วก็ได้มานั่งอยู่ในสนามหลวงกัน สักพักใหญ่ๆเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะเราก็เห็นว่าทุกคนก็มาด้วยความตั้งใจความ มาด้วยใจที่อยากจะมาใกล้พ่อให้ได้มากที่สุดมากราบพระองค์ท่านค่ะ
อืม ช่วงที่เราได้อยู่ใกล้กับพระองค์ท่านมากที่สุดเนี่ยตอนนั้นแพนเค้กพูดอะไรกับพระองค์ท่านบ้างคะ
ค่ะ
คือหลายคนที่ไปที่บริเวณพระบรมมหาราชวังก็รู้สึกว่าจะเป็นช่วงเวลาสุดท้ายที่เราจะได้มีโอกาสพูดกับพระองค์ท่านน่ะแพนเค้กได้พูดอะไรบ้าง
โอ้ ค่ะ ค่ะ อ๋อตอนนั้นเหมือนฟรีซไปชั่วขณะเลยค่ะคือพอแค่ได้ลงไปกราบพระองค์ท่านบอกว่าแค่นี้ก็ ใกล้มากแล้วอะค่ะสำหรับประชาชนคนหนึ่งอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า คือท่านคือที่สุดนะคะด้วยความรักและเทิดทูนคือที่สุดจริงๆอะไรเงี้ยค่ะก็ขอเป็นประชาชนที่ดีของพระองค์ท่าน ต่อไปละกันซึ่งเราก็จะเห็นว่าท่านจะพูดเสมอว่าเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องธรรมดาที่มันก็ต้องเกิดขึ้นกับทุกคนอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ทุกคนยังต้องมีหน้าที่ของตัวเองที่ยังต้องเดินหน้าต่อเราก็ยังต้อง เรียกว่ารวบรวมพละกำลังให้แข็งแรงเพื่อก้าวต่อไปเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ที่สำคัญคือพระองค์ท่านก็จะ อยู่ในใจของประชาชนชาวไทยกันเสมอก็คงเรียกว่ากลับมาทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่แล้วกันแล้วก็จะน้อมนำสิ่งที่ได้เรียนรู้จากพระองค์ท่านคำสอนของพระองค์ท่าน
อืม อืม
กลับมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ค่ะ
เราโศกเศร้าได้แต่เราก็ต้องรู้หน้าที่ของตัวเองแล้วก็ต้องก้าวต่อไปสิ่งที่ทำได้คือทำความดีเพื่อให้พระองค์ท่านได้มองลงมาแล้วก็เห็นว่าพวกเราเป็นน้ำหนึ่งน้ำใจแล้วก็เป็นหัวใจเดียวกันวันนี้ขอบคุณคุณแพนเค้กมากนะคะขอบคุณค่ะ
ถูกต้องค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
และนี่คือรายการพิเศษนะคะฉันเกิดในแผ่นดินรัชกาลที่ 9 พบกันใหม่พรุ่งนี้ 18:30 น.ดิฉันอรการจิวเกียรติลาไปก่อนสวัสดีค่ะ